พี่น้องครับสวัสดีครับวันนี้สดแต่เช้านะครับ มาถึงพี่น้องในหัวข้อว่าลืมอะไรก็ลืมได้แต่อย่าลืมพระเจ้า อีกสักครั้งนะครับลืมอะไรก็ลืมได้แต่อย่าลืมพระเจ้า สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามข้อสองเขียนบอกว่า จิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ และอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ เขาว่า Praise the Lord my soul and never forget all the good He has done ลืมอะไรลืมได้ครับอย่าลืมสิ่งดีที่พระเจ้าทรงทำเพื่อท่าน เราได้รับสิ่งดีๆมากมายมาจากพระเจ้าอย่าให้เราลืมเด็ดขาดนะครับให้เราทำเหมือนกับไบรอันเทซี่กล่าวว่า จงให้โดยไม่จำ และจงรับโดยไม่ลืม อีกสักครั้งคำนี้เป็นคำอมตะเลยนะครับจงให้โดยไม่จำและจงรับโดยไม่ลืม ภาษาอังกฤษก็บอกว่า always give without remembering and always receive without forgetting อีกสักครั้งหนึ่ง always give without remembering and always receive without forgetting นี่คือไบรอัน เทรซี่ได้กล่าวเอาไว้ โมเสสก็ได้เตือนบรรดาประชาชนอิสราเอลทั้งหลายเช่นเดียวกันว่าอย่าให้พวกเขาลืมพระเจ้านะครับท่านกล่าวดังนี้บอกว่าท่านจงระวังตัวให้ดีอย่าลืมพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน โดยไม่รักษา พระบัญญัติ กฎหมาย กฎเกณฑ์ของพระเจ้าซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ โดยมีใจพยองขึ้นเมื่อท่านได้รับประทานจนอิ่มหนำได้ตั้งถิ่นฐานสร้างบ้านดีๆได้อาศัยอยู่ในนั้น ได้ฝูงโคฝูงแพะแกะทวีมากขึ้นได้เงินทองทวีมากขึ้นได้ทุกสิ่งซึ่งมีอยู่ทวีจำนวนขึ้นมากมาย ถ้าปัจจุบันนี้ถ้าเราเลียนแบบคำพูดโมเสสก็คือว่าอย่าเราทั้งหลายลืมพระเจ้าเมื่อเราทุกวันนี้ความเป็นอยู่อยู่ดีหรูหราขึ้นจนอิ่มหนำได้สร้างบ้านถิ่นฐานดีๆได้อยู่คอนโดดีๆได้ได้อาศัยอยู่ในนั้นได้ทำธุรกิจการค้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองมีเงินทองทวีมากขึ้นกิจการขยายสาขา ตั้งแต่เหล่านี้อย่าลืมพระเจ้าถ้าเราได้สิ่งเหล่านั้น โมเสสย้ำเตือนไม่ให้ลืมพระเจ้าโดยให้เหตุผลว่า เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้า ผู้ทรงนำท่านออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ คือออกจากแดนทาสผู้ทรงนำท่านมาตลอดถิ่นทุรกันดารใหญ่น่ากลัวซึ่งมีงูแมวเซาและแมลงและแมงป่องและดินแห้งแล้งไม่มีน้ำผู้ประทานน้ำจากหินแข็งให้แก่ท่านผู้ทรงเลี้ยงท่านด้วยมานาในถิ่นทุรกันดารซึ่งบรรพบุรุษของท่านไม่รู้จัก นี่คือทั้งหมดที่โมเสสพูดมายังพูดไม่จบครับทั้งหมดที่กำลังอ่านเนี่ยมาจากพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดและวันนี้โมเสสกำลังอยู่ระหว่างตรงกลางกำลังเตือนอยู่ โมเสสเตือนอย่างนี้ต่อไปบอกว่า เพื่อพระองค์ จะทรงทำให้ท่านถ่อมใจ และทรงทดสอบท่านเพื่อทำให้เกิดประโยชน์แก่ท่านในบั้นปลายนี่คือเหตุผล โมเสสย้ำให้อิสราเอล ทำตามที่โมเสสเตือนไว้อย่าลืมพระเจ้าอย่าลืมพระคุณของพระเจ้าและพระเจ้าจะนำพวกเขาเข้าสู่การทดสอบเพื่ออะไรเพื่อว่าพวกเขาจะถ่อมใจลงและพระเจ้าทดสอบพวกเขาเพื่อเกิดประโยชน์ในบั้นปลาย โมเสสกล่าวต่อไปอีกโมเสสย้ำเตือนบอกว่าจงระวังให้ดีเกรงว่าท่านจะนึกในใจว่ากำลังและเรี่ยวแรงของข้านำทรัพย์มีค่านี้มาให้ข้า โมเสสเตือน ท่านจงนึกถึงพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานกำลัง ให้แก่ท่านที่จะได้ทรัพย์สมบัตินี้ เพื่อพระองค์จะทรงดำรงพระพันธสัญญาซึ่งทรงปฏิญาณต่อบรรพบุรุษของท่าน ดังวันนี้ โมเสสย้ำเตือนแล้วเตือนอีกต่อประชาชนอิสราเอลถึงผลร้ายที่จะตามมาถ้าหากว่าประชากรของพระเจ้าลืมพระเจ้า โมเสสพูดอย่างนี้บอกว่า ถ้าท่านลืมพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และไปติดตามพระอื่น และปรนนิบัติ นมัสการพระเหล่านั้น ข้าพเจ้าขอยืนยันต่อท่านในวันนี้ว่า ท่าน จะต้องพินาศแน่นอน เช่นเดียวกับประชาชาติซึ่งพระองค์ทรงทำให้เกิดพินาศ ต่อหน้าพวกท่าน ท่านทั้งหลายจง ระวังดีๆนะถ้าทำอย่างนั้นท่านจะพินาศอย่างนั้นแหละ เพราะท่านไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทั้งหมดเนี่ยโมเสสได้ ย้ำเตือนไว้อย่างยาวเลยในพระธรรมชื่อว่าเฉยธรรมบัญญัติบทที่แปด ที่อ่านมาสักครู่นี้แค่คัดตอนมาจากบทที่แปดข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะครับคำถามก็คือว่าวันนี้ ท่านกำลังลืมพระเจ้า ท่านกำลังลืมพระคุณของพระเจ้าอยู่หรือไม่ ถ้าท่านทำเช่นนั้นอยู่ เขาเตือน ขอเตือนตรงๆนะครับด้วยความหวังดีว่า อย่าทำเช่นนั้นเลย อะไรที่พระเจ้าให้กับเราอย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมพระคุณพระเจ้า อย่าเป็นคนที่รับแล้วลืมนะครับเวลาให้คนอื่นแล้วชอบจำ ทั้งหลายนั้นเป็นคนที่ให้แล้วไม่จำ รับแล้วไม่ลืมโดยยิ่งการที่รับพระคุณจากพระเจ้าและผู้มีพระคุณจากเราเราหลายมีชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการให้แล้วไม่จำรับแล้วไม่ลืมดีไหมครับขออวยพรครับ พี่น้องครับผมเชื่อว่าท่านเป็นคนใจกว้างและท่านคงจะเชื่อมั่นว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับบัดนี้เราทั้งหลายร่วมกันสร้างสุขให้กับตัวเองและสังคมด้วยการร่วมกันแบ่งปันความรักภายใต้ชื่อว่า Share the Love Forward บัดนี้ขอพระเจ้าดลใจท่านนะครับให้มีส่วนร่วมในการถวายทรัพย์ของท่านเพื่อช่วยทำให้ความรักนี้ถูกส่งต่อไปอย่างไม่มีขีดจำกัดท่านสามารถถวายได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับเชื่อว่าพระเจ้าได้เกียรติคนรับมีความสุขและเรามีความยินดีครับขออวยพร